กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะ ก็ยามเย็นวันนี้นะคะ เรามาพบเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 56 นะคะ ยามเย็นกับน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ สนใจพระองค์ไหนรายการใดนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ 0620890157 ค่ะ หรือแอดไลน์มาได้ที่นี่เลย สแกน QR code ได้เลยนะคะ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลย ถ้าโทรมาไม่รับสายเดี๋ยวน้องโทรกลับนะคะพี่ แล้วก็ถ้าทักไลน์มายังไม่ตอบเดี๋ยวก็อ่านเนาะ เพราะว่าเจอกันยามเย็นบางทีลงคลิปไว้แล้วก็ไปซื้อกับข้าวทำกับข้าวเนาะพี่เนาะอ่ะรายการแรกนะคะ เปิดหัวกันที่พระสมเด็จเนื้อหาสวยๆเลยนี่ รายการที่1ค่ะพี่เกตทะลุซุ้มแบบนี้เลยนะ ด้านหลังค่ะพี่หลังเป็นหลังแบบนี้ นี่ นี่ เป็นฐานแบบนี้นะคะ อกตุมๆนี่ รายการที่1ค่ะ ต่อไปรายการที่2ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อหาหนึบนุ่มนะ เนื้อหาหนึบนุ่มนะ รายการนี้เนาะนี่ซูมแบบชัดๆ เห็นเม็ดแร่เลยเนี่ยอกตรงนี้นะคะนี่ รายการที่2ค่ะพี่ EP ยามเย็นเนาะนี่รายการที่2ขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ๆรับหลายองค์ราคาคุยกันได้นะต่อไปรายการที่3ค่ะ นี่ด้านหลังรายการที่3ค่ะ ตรงอกเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่พิจารณาให้ชอบชมให้ใช่ถ้าชอบรายการนี้รายการที่3ค่ะแคปรูปภาพได้เลยนะคะ กติกาการปิดพระนะคะรบกวนพี่ๆจำหมายเลข EP ให้น้องนิดนึงเพราะว่าลงพระทุกวันและเช้าเย็นนะคะน้องงงเวลาพี่ๆโทรมา ขอปิดพระรายการที่15หน่อยต้องขอหมายเลข EP ด้วยนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่4ค่ะ นี่ คาบกรุเลยพี่ เดิมๆเลยนะ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ องค์ที่4ต่อไปองค์ที่5ค่ะนี่ แตกลายงาองค์ขาวๆเนื้อหนึบนุ่มแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เนื้อหาหนึบนุ่มค่ะ นี่ เกศทะลุซุ้มแบบนี้เลยค่ะ นี่ รายการที่5ค่ะต่อไปรายการที่6ค่ะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเลย นี่ ไม่ต้องใช้กล้องส่องก็มองเห็นเนาะเนี่ยเพราะว่าน้องซูมแบบชัดๆนี่เห็นเม็ดแรกกระเด็นเข้าตาเลยนะ แต่ว่าให้เห็นเนื้อที่แบบ ปึกๆก็เลยต้องซูมให้เห็นแบบนิดหนึ่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะถ้าสนใจองค์ไหนรายการใดแจ้งน้องได้เลยนะคะพี่ๆรอรับพัสดุที่หน้าบ้านได้เลยนะพี่นะนี่ รายการนี้ค่ะรายการที่6ค่ะ ต่อไปรายการที่7ค่ะ นี่ เป็นองค์ดำๆนะคะนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ จิบ ชาเย็นแลพระไปกับน้องเนาะยามเย็นวันนี้นะคะใครว่างหรือก็ทานอะไรอยู่สามารถชมคลิปได้เลยนะพี่ปิดพระองค์ไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลข EP น้องนิดนึงนะ จะได้ไวต่อการดูพระเนาะ รายการที่7ต่อไปรายการที่8ค่ะ นี่ อกเป็นแบบนี้นะคะนี่ ด้านหลัง นี่ รายการที่8แคปรูปได้เลยนะคะหรือพิจารณาแล้วถูกใจองค์นี้นะคะทักไลน์หรือโทรเบอร์มาหาน้องโบได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่9ค่ะ นี่ รายการที่9ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะนี่ ต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10นะคะนี่องค์เขาจะเล็กๆนิดนึงไม่ได้ถึงกับเล็กมาก ฐานเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ ซุ้มจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะซุ้มแบบเนี่ย ด้านหลังเป็นหลังอย่างนี้นะคะ เม็ดแร่ตรงอยู่ตรงมุมนี้ รายการที่10ค่ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ นี่ ผิวแห้งๆแกร่งๆแบบนี้เลยนะ ถ้าชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้ รายการที่11นะคะจำหมายเลข EP น้องนิดนึงนะดูที่แคปชั่นได้เลยนะคะหมายเลข EP น้องจะอยู่ที่แคปชั่นนะ ย้อนดูคลิปเก่าๆสามารถกดไปที่ชื่อช่องค่ะแล้วก็สามารถกดคำว่าวิดีโอได้เลยมันจะขึ้นนะคะเป็นคลิปเช้าเย็นเช้าเย็นสลับกันนะคะ นี่เลย รายการที่11ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12รายการที่12เป็นเนื้อหาแบบนี้หนุบหนับ เกรดเป็นแบบนี้นะคะไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะพี่เนาะ นี่ แล้วก็ท่านั่งเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะมีองค์เดียวค่ะพี่ นี่เลย เกรด นี่นะคะ เป็นลักษณะนี้นะ รายการนี้รายการที่12ค่ะ แปลกตาดีนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบ ต่อไปรายการที่13ค่ะ ดูให้ชมตลอดทั้งคลิป ชมดูของสวยไปตลอดทั้งคลิปเลยนะคะมีของสวยๆหลากหลายรายการเลยนะนี่ องค์นี้รายการที่13ค่ะ ด้านหลัง เนื้อหาหนึบนุ่มนะคะองค์นี้เนาะ นี่ ตรงร่องแขนเป็นแบบนี้ค่ะ เกล็ดทะลุซุ้มแบบนี้เลยนะ รายการที่13ค่ะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ องค์แบบนี้นะคะเนี่ย นี่ด้านหลัง รายการที่14ค่ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ นี่ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ใครอยากเหมากระดานชุดนี้เหมาได้เลยนะคะ เพราะว่าพระชุดนี้สวยทุกรูปทุกองค์เลยนะคะพี่ นี่ อยากเจอพี่ๆใจดีนะคะ เหมากระดานน้องหน่อยนะ มีเพียงแค่24รายการค่ะ วันนี้หรือจะเหมาแค่สมเด็จก็ได้นะ วันนี้มีสมเด็จมาประมาณ17รายการค่ะ นี่รายการที่15ค่ะ รับหมดนี่น้องให้พาราพิเศษเลยเนาะ รายการที่16ค่ะ นี่ ใบหน้าใบตาเป็นแบบนี้เนาะ รายการที่16ค่ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ วันนี้มี พระสมเด็จมา17รายการสนใจองค์ไหนนะคะ แจ้งหมายเลขได้เลยนะคะพี่ๆหรือจะเหมายกกระดานแจ้งน้องได้เลยนะคะพี่ๆ เหมายกกระดานให้พาราพิเศษเลย แต่ว่าต้องไวนะคะพี่แต่ว่าต้องไวนะ <laughs> ใครไวใครได้นะ นี่อยากเหมากระดานทักมาได้เลยองค์นี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเนื้อหาหนึบหนับนะคะนี่เนื้อหาหนึบหนับ รายการที่17ค่ะต่อไปรายการที่18เป็นหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะรายการที่18รูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่พิมพ์ขี้ตานะคะพี่องค์นี้พิมพ์ขี้ตา ด้านหลังค่ะ ใต้ก้นนะเป็นแบบนี้นี่ น้องว่าสวยนะคะพี่น้องว่าสวยนะคะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะทักมาโทรมาได้เลยพาราเบาๆค่ะพี่เพียงแค่ไม่ได้แจ้งพาราลงในไลฟ์นะคะเพราะว่าเวลาที่แจ้งลงไปแล้วเหมือนมันจับ คำพูดหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะคะ ใต้ก้นนะคะพี่เป็นแบบนี้นะ มีรอยตะไบ รายการที่18ค่ะต่อไปรายการที่19เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะนานๆเจอนะพี่นะนี่ปิดทองลงรักเรียบร้อยนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ปิดตาพ่อแก้วค่ะ นี่ แคปรูปภาพได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่19ค่ะ นี่รายการที่19ต่อไปรายการที่20ค่ะพี่เป็นเหรียญ นี่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะนี่สภาพผิวเดิมๆเลยนะ แล้วก็ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วเนาะพี่เนาะมีมาเหรียญเดียวนานๆเจอเช่นกันนะคะพี่นี่ ขอคนแบบ เน้นใช้พุทธคุณนะคะเน้นสะสมนะพี่นะนี่ ห่วงเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เพิ่งได้มาเลยเนาะใครไวใครได้นะคะรายการนี้เปิดให้เบาๆเนาะทักแชทมาได้เลยด้านหลังเป็นหนุมานแบบนี้ นี่ขอบข้างนะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ด้านหน้านี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเลยนะเป็นหลวงพ่อเดิมนั่งแบบนี้เนาะ นี่ นี่สวยปึ้งมากองค์นี้สวยมากค่ะใครสนใจนะคะองค์นี้ทักมาน้องหาน้องได้เลย เนาะพี่เนาะมีรายการเดียวนะคะใครไวใครได้เน้นขีดเส้นใต้คำนี้เลยใครไวใครได้มาทีหลัง เสียใจด้วยนะคะ รายการต่อไปรายการที่21ค่ะพี่เป็นเหรียญอาร์มเนาะเป็นเหรียญที่ระลึกค่ะพี่หลวงพ่อแดงค่ะ นี่ เหรียญหลวงพ่อแดงมีห่วงคู่ตัวนะคะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ กองบัญชาการกองทัพ ภาคที่1ค่ะ นี่มี2ขีดลงมาจากข้างนี้นะคะ ชอบองค์นี้รายการนี้ทักมาได้เลยนะคะ รายการที่21ค่ะพี่ ต่อไปรายการที่22ค่ะเป็นห่วงเชื่อมค่ะพี่คะ เหรียญห่วงเชื่อมค่ะหลวงปู่ดูเนาะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะเหรียญห่วงเชื่อมด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เนาะมีจุดไข่ปลารอบเหรียญเลย มีปั๊มเส้นๆเนี่ย ซ้อนๆกันเนาะ แท้ไม่แท้รบกวนพิจารณาได้เลยนะคะปีเก่าปีลึกเนาะพี่เนาะปี2466นะคะ รายการที่22ค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะพี่เป็นเหรียญรูปร่างลักษณะเหมือนหยดน้ำอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกรวยค่ะพี่ นี่ด้านหลังค่ะพี่วัดโคสิตารามนะ เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟๆแบบนี้เลยพี่ดู ใครชอบใครรักทักมาได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 23 นะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เป็นพระยืนแบบนี้เป็นพระหล่อบนอารมณ์แบบเป็นพระโบราณนะด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะปล่อยให้ราคาเบาๆค่ะเผื่อใครชอบใครถูกใจนะเป็นพระ น่าจะเป็นพระประจำวันเกิดเนี่ยปางยืน ปางห้ามญาติหรือเปล่าเนาะ ใช่ไหมถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครทราบก็คอมเมนต์มาได้นะคะพี่ๆนี่มีกำลังใจล้นหลามค่ะตอนนี้พี่ๆ FC นะคะผู้ติดตามกำลังเดินทางเข้า 14,000 ท่านเนาะ นี่ สนใจองค์นี้แคปรูปภาพได้เลยนะคะพี่ๆเหมากระดานทักมาได้เลยค่ะ รายการ ทั้งหมดนะคะมี 24 รายการสนใจองค์ไหนรายการใดทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้ที่ 0620890157 ค่ะพี่คะทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางถ้าเก็บเงินปลายทางขอบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดนะพี่นะเพราะว่าโดนหักเปอร์เซ็นต์แล้วก็หักค่าธรรมเนียมด้วยสำหรับวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องทานข้าวเย็นให้อร่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ